และวันนี้ PSM Coating โคราชนะครับจะมาทำให้ City คันนี้เหมือนใหม่กันครับทุกคน อันดับแรกเราจะมาลบริ้วรอยใหญ่ๆของน้องกันนะ ด้วยการขัดหยาบด้วยน้ำยาขัดหยาบกับขนแกะนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะจะเป็นการลบริ้วรอยอันใหญ่ๆให้ออกไปเยอะที่สุด แต่ขั้นตอนนี้มันยังทิ้งริ้วรอยเล็กๆอยู่ เราเลยจำเป็นต้องทำขั้นตอนต่อไป ก็คือขั้นตอนการขัดละเอียด ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการขัดเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้ดูดีมากยิ่งขึ้นและเพิ่มความเงางามในขั้นตอนนี้เลย พอเราขัด 2 ขั้นตอนแล้วนะ คือการขัดหยาบและขัดละเอียดแล้วเนี่ย เราจะเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการขัดแบบ finishing หรือการขัดชักเงา โดยการขัดขั้นตอนนี้จะเพิ่มความลื่นและความเงางาม ให้ผิวนั้นใสมากยิ่งขึ้นนะทุกคน หลังจากที่เราขัดทั้ง 3 ขั้นตอนแล้วเนี่ย เราจะใช้น้ำยาทำความสะอาดเพื่อให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะทุกคน หลังขัดแล้วก็จะสวยเงาวิบวับประมาณนี้เลยเหมือนได้รถใหม่เลยอะทุกคน เท่านี้เราก็ทำให้น้อง City คันนี้เหมือนใหม่ได้แล้วนะ ใครอยากให้รถเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถ inbox เรามาได้เลย หรือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ฝากกดใจกดแชร์ให้กับเราด้วย รอดูแลลูกค้าทุกท่านอยู่นะ เจอกันครับ